สวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูวิธีการงัดยางนะครับเอาแบบละเอียดละเอียดช้าๆนะครับเอาด้านไหนงัดเข้าเอาด้านไหนงัดออกนะครับทั้งวิธีการงัดออกงัดเข้าประกอบยางในนะครับทุกท่านงัดอย่างไรไม่ให้ยางรั่วนะครับเดี๋ยวมีเทคนิค มีแนวทางมาแนะนำเพื่อนๆพี่น้อง FC ครับจากคลิปที่ผ่านมานะครับผมได้ทำการงัดยางเข้าไปนะครับโดยที่วันนั้นนะครับ 18 นาฬิกา 19 นาฬิกาแล้วนะครับลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนยางฉุกเฉินก็งัดแบบมืดๆนะครับแล้วก็ได้ทำการถ่ายคลิปไปนะครับแต่ว่ามันมืดจริงๆนั่นแหละนะครับมันมองไม่เห็นนะครับทุกท่านเอาละในเมื่อ FC ขอมาวันนี้ก็จะจัดให้อีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งครั้งสำหรับการงัดยางนะวันนี้ผมจะใช้เหล็กงัดยาง3ตัวนี้ที่ทุกท่านได้เห็นนะ20 นิ้ว2ตัว12 นิ้ว1ตัวนะครับในขั้นตอนของการงัดและ วิธีการงัดเนี่ยนะครับเวลาที่เราจะงัดนะครับ ให้หาพลาสติกนะครับพลาสติกมารองขอบวงล้อเพื่อป้องกันสีถลอกด้วยนะครับยิ่งเป็นล้อโลล้อแม็กนะครับเราต้องหาอะไรมารองนะครับไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำมันพลาสติกนะครับ ยางนะครับยางในเนี่ยนะครับเอามารองก็ได้หรือจะเป็นนะครับสายยางท่อน้ำนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทุกท่านก็แล้วแต่ความสะดวกของพี่น้อง FC แต่ละท่านเลยนะครับจะใช้แบบไหนวันนี้รอบนี้นะครับหันหน้าหันหลังได้ท่อยางเก่าๆนะครับก็เอาผมจะเอาตัวนี้มาใช้รองเหล็กงัดยางก็แล้วกันนะก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปทำการงัดยางนะครับทุกท่านสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือ อันนี้ก็ถอดยางในออกไปแล้วนะ วิธีการที่เราจะงัดยางออกนะครับในกรณีรถบดยางมา ถ้ารถบดยางมานะครับเราจะเปลี่ยนยางในเนี่ยงัดตรงจุ๊บลมเลยเพราะว่ายางมันจะมากองอยู่ตรงจุ๊บลมนะครับณจุดตรงนี้บริเวณจุ๊บลมเนี่ยนะครับมันจะงัดง่ายที่สุดนะ แต่ถ้าเป็นรถยางรั่วธรรมดานะครับขับขี่มาธรรมดาแล้วลมยางมันอ่อนลงรู้แล้วล่ะว่ามันรั่วนะครับในกรณีแบบนี้ให้ นะครับอันดับแรกให้ปล่อยลมออกให้หมดก่อนปล่อยลมออกให้หมดนะครับ คลายน็อตเบอร์12จุ๊บลมออกคลายน็อตเบอร์12จุ๊บลมออกแล้วก็กดจุ๊บลมให้มันตกลงนะครับคลายน็อตเบอร์12ที่จุ๊บลมออกแล้วก็กดจุ๊บลมให้มันตกขอบลงมานะครับพอมันตกขอบลงมาให้กดยางเนี่ยนะครับกดยางลงให้มันตกขอบเลยนะครับแล้วก็กดไล่ไปอย่างเงี้ยนะครับกดไล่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 ยางให้มันตกขอบนะครับพอตกขอบด้านหนึ่งแล้วนะครับกลับด้านมาเลยนะครับกลับด้านมาอันนี้ก็ต้องระวังเรื่องของจานดิสเบรกคดด้วยนะเราก็มาบีบอีกฝั่งหนึ่งให้มันตกขอบนะครับบีบให้มันตกขอบทั้งหมดเลยนะครับถ้ายางไม่ตกขอบงัดไม่ออกแน่ๆนะครับงัดออกอยู่แต่ว่าบางที ขอบลวดขอบยางมันจะขาดบางทีวงล้อก็เบี้ยวนะครับทุกท่าน เมื่อเราทำการไล่ยางให้ตกขอบไปแล้วนะครับวิธีการงัดก็อย่างที่บอกนะ ถ้ารถบดยางมาเราจะงัดตรงจุ๊บลมวันนี้เขาถอดจุ๊บลมออกไปนะ ถ้ารถบดยางมางัดบริเวณจุ๊บลมเลยแต่ถ้า เป็นรถที่นะครับลมยางอ่อนแล้วรู้แล้วล่ะว่าอาจจะเป็นยางนอกกัดยางในหรือว่ามีอะไรจิ้มยางแต่ลมมันยังไม่หมดนะยางมันยังไม่ได้มากองกันอยู่จุดจุดเดียวนะครับให้งัดฝั่งตรงข้ามนะ ถ้ารถบดยางงัดตรงจุ๊บแต่ถ้ารถไม่ได้บดยางมางัดฝั่งตรงข้ามจุ๊บลมนะครับเอาละนะครับทีนี้เราก็จะมาทำการงัดนะครับยางที่ฝั่งตรงข้ามของจุ๊บลมนะอันนี้สาธิตนะ วิธีการที่เราจะงัดอันดับแรกนะครับก็หาอะไรเข้าไปรองวงล้อก่อนเลยนะครับกดลงไปแล้วก็หาอะไรรองแบบนี้นะครับ เราก็จะรองเข้าไปแบบนี้ นะครับ 3.3 ตำแหน่งนะถ้าใครไม่มีเหล็กงัดยางก็ไขควงนั่นแหละงัดโลดนะครับไขควงกับประแจเรานี่แหละธรรมดาก็งัดได้เหมือนกันนะครับเมื่อเรารองเข้าไปแล้วนะครับทุกท่าน เวลาที่ผมจะทำการงัดนะ เตรียมเหล็กงัดยางก่อนแป๊บนึงนะครับเวลาที่ผมจะทำการงัดนะครับทุกท่านนะ เหล็กงัดยางนะครับ เหล็กงัดยางนะครับเนี่ยเราก็จะเอาด้านงอ อันนี้ไม่ได้บังคับนะว่าใครจะทำแบบไหนบางท่านเขาอาจจะเอาด้านแบนงัดก็ได้ นะครับแต่สำหรับผมเอาด้านงอนะครับเอาด้านงอเกี่ยวเข้าไปเลยเนี่ยนะครับเกี่ยวเข้าไปแบบนี้ตัวแรกนะครับ แล้วก็ด้านงอตัวที่สองเกี่ยวเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวที่สามนะครับอันนี้ก็นะครับถือว่าด้านงอเหมือนกันเราได้ทำการปรับแต่งมาแล้วนะครับทุกท่าน นี่เกี่ยวเข้าไปแบบนี้นะครับ นะครับเมื่อเราเกี่ยวยางเข้าไปแล้วนะครับเห็นไหมระยะห่างนะครับระยะห่างก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่านอ้าวนะครับทีนี้นะครับในขั้นตอนของการงัดนะ ในขั้นตอนของการงัดนะครับทุกท่าน ผมจะใช้เข่านะครับผมจะใช้เข่าเน้นให้ขอบยางบริเวณนี้มันตกขอบลงไปแบบนี้นะครับเอาเข่ามาวางเลยนะครับหรือว่าใครจะนั่งยองๆก็ได้นะครับเท้าเหยียบเลยนะครับเท้าเหยียบยางให้มันตกขอบไว้ฝั่งตรงข้ามนะครับทุกท่านนะเมื่อเราเอาเท้าเหยียบให้ตกขอบไว้แล้วนะครับทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการ งัดนะครับเวลาที่เราจะงัดนะครับ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นไม่ชัดสักเท่าไหร่นะให้ขอถอยกล้องออกมาสักนิดนึงนะครับเวลางัดนะครับ เวลางัดนะ นี่นะครับผมก็จะดึงไว้อย่างนี้ดึงดึงดึงพยายามดึงมาก่อนเนี่ยดึงยางให้มันตกขอบนะฝั่งนี้ผมก็เข่าดันให้มันตกขอบนะหลังจากนั้นผมก็จะงัดตัวเนี่ยตัวสั้นก่อนงัดปั๊บนะครับงัดมาแล้วก็เอามาเกี่ยวไว้ตรงนี้ถ้าเกี่ยวไว้ตรงนี้ระวังมันหลุดนะระวังนะ แล้วทีนี้ผมก็จะงัดขึ้นทีละตัวเนี่ยทีละตัวแบบนี้นะครับเมื่อผมงัดขึ้นได้แล้วตรงนี้นะครับผมก็จะเอาเข่ามาทับไว้นะครับผมก็จะเอาเข่ามาทับไว้เนี่ย นะเอาเข่าทับไว้กันมันหลุดนะ ทีนี้นะครับเมื่อ เมื่อเรางัดได้2ตำแหน่งแล้วนะครับทีนี้ตำแหน่งที่3ครับ นี่นะครับสอดเลยสอดลงแบบนี้นะครับลองนะครับงัดขึ้นนะครับแบบนี้ นะครับอันนี้ก็คือวิธีการงัดออกนะครับทุกท่านนะ เราก็จะลองแล้วก็งัดไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับทุกท่านนะอ้าวอันนี้ติดซะแล้วนะครับ นี่ลองแล้วก็งัดออกแบบนี้นะครับงัดไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรางัดยางออกไปเป็นที่เรียบร้อยได้ฝั่งหนึ่งเราเอายางในออกเลยนะครับเรายางในออกไปเลยนะครับทีนี้ปัญหาคำถามมันเกิดอยู่ตรงที่ว่าเราจะเอายางนอกออกจาก กระทะล้อได้อย่างไรก็งัดเหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมก็จะรองเข้าไปเหมือนเดิมนี่แหละนะครับผมจะรองเข้าไปเหมือนเดิมนะครับรองเข้าไปแบบนี้นะครับทีนี้ผมก็จะใช้เหล็กงัดยางด้านงอเหมือนเดิมนี่แหละนะครับสอดเข้าไปนะครับเพื่อที่จะงัดยาง อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่สอดเข้าไปนะครับแล้วก็ งัดยางอีกฝั่งหนึ่งออกมางัดเหมือนเดิมนี่แหละนะครับทุกท่านเนี่ยงัดออกมาแบบนี้เลย นะครับเห็นไหมนะครับมันจะไปเกี่ยวขอบนอกขอบล่างนะครับเราก็จะงัดแบบนี้อ้าวเหล็กรองยางรองผมไปไหนขออภัยด้วยนะมันหลุดเข้าไปข้างในนะครับก็จะงัดออกแบบนี้นะครับนี่ นะครับ เห็นไหมนะครับอันนี้มันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไปนะครับทุกท่านนี่ก็คือวิธีการงัดยางออกนะครับทุกท่านเอาละทีนี้เรามาพูดถึงการใส่ยางในบ้างนะครับ วิธีการใส่ยางในนะครับอันดับแรกนะครับทุกท่านเราเอาตัวนี้นะครับฝาครอบตัวนี้ นะครับฝาครอบตัวนี้ที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยนะครับเอามาใส่แบบนี้ใส่ลงไปก่อน ตามด้วยน็อต1ตัวนะครับน็อต1ตัว น็อต1ตัวก่อนเลยนะครับ แบบนี้ นี่นะครับเราใส่น็อตเข้าไปแบบนี้ก่อนนะครับยางในนะครับใส่แบบนี้หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นทำยังไงนะครับสูตรของผมนะผมก็จะเอามาใส่ตรงนี้เลยใส่เข้าวงล้อนะครับพอใส่เข้าไปที่วงล้อเสร็จนะครับผมก็จะหมุนนะครับผมก็จะหมุนเกลียวน็อตไว้ 2-3 เกลียวนะครับเดี๋ยวขออนุญาต นะครับหมุนแค่มันไม่หลุดนะครับ หมุนแค่มันไม่หลุดแค่นี้เองนะครับนี่หมุนแค่นี้เองนะครับหมุนแค่ไม่ให้มันหลุดนะครับทุกท่านนะ หลังจากนั้นนะครับตรงนี้เป็นจุ๊บลมเนาะเห็นเนาะนะครับตรงนี้เป็นจุ๊บลมเนี่ยนะครับ ผมก็จะสอดยางขึ้นแบบนี้นะเอายางนี่แหละนะครับทีนี้ผมก็จะง้างตรงนี้เห็นไหมผมจะง้างตรงนี้สวมเข้าตรงจุ๊บลมก่อนเลยนะครับสวมเข้าตรงจุ๊บลมก่อนเลยนะครับแล้วผมก็จะกดจุ๊บลมลงไปเนี่ยกดจุ๊บลมลงไปแล้วก็ดันยางเข้ามาเนี่ยนะครับพอเราดันยางเข้ามาแบบนี้นะครับแบบนี้แบบที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยนะครับเห็นไหมจุ๊บลมมันจะจมอยู่นะครับหลังจากนั้นเราก็งัดยางนอกเข้าตามปกติเลยนะครับในขั้นตอนของการงัดยางนอกเข้าเนี่ยนะครับ ผมจะใช้เหล็กงัดยางด้านแบนนะเอาด้านแบนเนี่ยนะครับด้านแบนเนี่ยนะครับดูดีๆนะผมเอาด้านนี้นะตรงนี้มันจะแหงนขึ้นนะครับทุกท่านสอดเข้าไปแบบนี้ นะสอดเข้าไปนะครับ มองเห็นไหมเอ่ย นะครับถ้าไม่เห็นนะครับเดี๋ยว มามุมด้านข้างดีกว่านะครับ นี่นะครับผมก็จะงัดขึ้นแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับทุกท่านแบบนี้ นะครับไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้งัดให้ดูแบบช้าๆนะใครจะเอามือกดใครจะเอามือกดเข้าก็กดได้เหมือนกันนะแต่มันก็จะมีเทคนิคอยู่ว่าหนึ่งเอาน้ำมันทาขอบยางก่อนน้ำมันอะไรก็ได้ที่มันหล่อลื่นนะครับสลง เอาน้ำยาล้างจานนะครับทาขอบยางก่อนหรือว่าเอายางไปตากแดดก่อนมันจะอ่อนแล้วมันจะกดเข้าได้เลยทีนี้ก็ล้วงใส่ยางในนะเวลาล้วงใส่ยางในนะครับอย่าให้ยางมันพับอย่าให้ยางมันพันกันเป็นเกลียวนะ นี่นะครับผมก็จะเอาด้านหลังเข้าไปนะครับกดแบบนี้ นะครับมันจะได้ไม่พับนะครับทุกท่านนี่เอาด้านหลังเข้าไปก่อนนะครับเอาด้านหลังเข้าไปก่อนเนี่ย แล้วพอเราเอาด้านหลังเข้าไปแล้วก็นี่ดันให้มันตกลงไปในขอบวงล้อนะครับ ล้วงเข้าไปแล้วก็ดันนะครับดันให้มันลงไปในกระทะล้อนะครับนี่ดันลงไปนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ดันนะครับ พอมันดันลงไปแล้วทีนี้นะครับเราก็ทำการจัดเนี่ยจัดให้จุ๊บลมมันกลางนะครับจัดให้จุ๊บลมมันตั้งตรง90องศา พอเราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาจัดจุ๊บลมตรงแล้วกดจุ๊บลมลง กดลงไปเลยนะครับจุ๊บลมกดให้จมนะครับกดให้จม หลังจากที่เรากดจุ๊บลมให้จมลงไปแล้วนะครับนี่มันจมลงไปนะครับทุกท่านนะ ทีนี้จุดที่เราจะใส่ยางนะครับเราก็กดจุ๊บลมลงปั๊บกดเลยนะครับนี่กดเลย นะครับ กดลงไปอย่างนี้ก่อนนะครับปล่อยได้ทีนี้นะครับแล้วก็ไล่ไปเลยนะครับใครจะขึ้นเท้าเหยียบก็ได้นะครับหรือใครอยากจะทำการงัดก็สูตรเดิมด้านแบนนะครับด้านแบนงัด นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งหนึ่งเข่าผมก็จะเน้นไว้เนี่ยนะครับเข่าผมนะเนี่ย เข่าเน้นไว้ที่ตัวยางนะครับเพื่อไม่ให้ยางมันไหลมาเรื่อยๆนะครับทุกท่านนะ ต่อไปก็เป็นการงัดเข้านะครับทุกท่านงัดแบบนี้ นี่เหมือนเดิมเลยนะครับ วิธีการงัดก็ประมาณเนี่ย1นิ้วมือเนี่ยนะครับ นี่นะครับก็กดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไล่ยางให้มันตกขอบนะครับไล่ย้อนกลับมาเนี่ยนะครับ งัดไปนะครับ เห็นไหมงัดไป นะครับเราก็จะงัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับทุกท่าน นะ งัดฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้มันไหลมาใกล้จุ๊บลมนะครับ นี่ถ้าเราชินแล้วเราก็ไม่ต้องยกเหล็กงัดยางออกเราเลื่อนแบบนี้สไลด์แบบนี้นะครับ เห็นไหมนะครับผมไม่ได้ยกเหล็กงัดยางสูงนะนั่น เรียบร้อยนะครับพอนะครับเราใส่เข้าไปเรียบร้อยก็อย่าลืมว่าจัดจุ๊บลมให้ตรงให้ตั้งตรงนะครับทุกท่านนะ จัดจุ๊บลมให้ตั้งตรงแล้วนะครับรถบางคันจุ๊บลมมันยังโผล่อยู่ต้องกดให้มันลงนะครับ กดให้มันลงถ้ากดไม่ลงนั่นหมายความว่าไอ้ขอบยางมันไปดันตูดจุ๊บลมไว้นะครับเราต้องกดให้มันลงนะครับให้มันจมนะครับอันนี้ก็เอาไปทำการเติมลมได้เลยนะครับแต่ในขั้นตอนของการเปลี่ยนยางนั้นอย่าลืมว่าทิศทางของยางนะครับทิศทางของดอกยางใส่ให้ถูกด้วยมันจะมีหัวศรกำกับอยู่นะครับอยู่ตรงไหน location นะครับเอาละนะครับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้อาจจะยาวไปสักนิดหนึ่งก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ด้วยสำหรับวิธีการเปลี่ยนยางนะครับทุกท่านเอาละจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า